ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม โบราณสถาน ในเขตพื้นที่ เมืองนครชุม อีกแห่งหนึ่งครับ ที่นี่คือ พระเจดีย์ทอง เป็นโบราณสถานที่น่าสนใจของเมืองนครชุม ที่ตั้งอยู่ตามส่วนของ แม่น้ำสาขาย่อยของแม่น้ำปิงขึ้นมานะครับ อยู่นอกกำแพงเมืองนครชุมนั่นเอง เมื่อเราเดินเข้ามาในเขตกำแพงแก้วที่เห็นสักครู่หนึ่งครับ ก็จะมองเห็น ฐานของวิหารขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีเจดีย์ประธาน ตั้งอยู่ด้านหลัง ที่วัดพระเจดีย์ทอง วัสดุหลักที่ใช้ในการ ก่อสร้างจะเป็นอิฐเป็นหลักครับ พอเดินเข้ามาส่วนของฐานวิหาร ก็จะเห็น พื้นที่ส่วนที่เรียกว่าเป็นอาสนะสงฆ์มุมนี้นะครับ โดยส่วนของเสานั้นจะเป็นเสาศิลาแลง สำหรับเจดีย์ประธานของวัด พระเจดีย์ทองนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดใกล้ๆกัน เมื่อเดินมาอยู่ตรงกลางของ วิหารจะเห็นฐานพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าฐานชุกชีที่ไม่สูงนักครับ แต่เราจะไม่เห็นองค์พระพุทธรูปหลงเหลือแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นการทำลายนะครับของฝีมือมนุษย์ของเรานี่เองนะครับเพื่อค้นหาพระกุสมบัติในอดีตนะครับ เดิมทีที่นี่นั้นนะครับยุคแรกๆเลยก่อนที่จะมีการบูรณะ จะเห็นเป็นเนินดิน ครับไม่ได้เห็นเป็นองค์เจดีย์ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ในยุคแรกๆครับ ที่นี่ก็มีป้าย กราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ เดิม มีคำว่าพระธาตุด้วยครับ แต่ว่ามีบางช่วงเวลาบางยุคสมัยนั้น ที่ เข้าใจว่าคำว่าธาตุไปสอดคล้องกับคำว่าทาสที่แปลว่า ทาสที่ เป็นผู้รับใช้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง การเรียกชื่อจนสุดท้าย ก็เหลือเพียง คำว่าเจดีย์ทอง ครับ เดี๋ยวผมเดินให้ท่านได้ชมในมุมที่แสงส่องได้ครบถ้วนก่อนครับจะได้เล่าให้ฟังถึง องค์เจดีย์นะครับ ครับสำหรับ องค์เจดีย์ประธานนะครับ หรือว่าพระเจดีย์ทอง เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ครับ หรือว่าทรงดอกบัวตูม ที่มีฐานเขียงลดหลั่นกัน4ฐานนะครับเป็นทรงพีระมิดที่ลดหลั่นชั้นขึ้นไป ต่อจาก ชั้นพีระมิด4ชั้นขึ้นไปก็จะเป็นชั้น บัวลูกแก้วอกไก่ที่มีอกไก่สองเส้นนะครับ แล้วค่อยจะเป็น ชั้นที่เรียกว่าแว่นฟ้า ที่มีการย่อมุมครับ ค่อยที่จะขึ้นไปในชั้นบนที่ไปรองรับ องค์ระฆังทรงดอกบัวตูม ข้อสันนิษฐาน ของพระเจดีย์ทองนะครับ น่าจะอยู่ในการร่วมสมัย กับเจดีย์กลางทุ่งครับที่วัดเจดีย์กลางทุ่ง ที่อยู่นอกกำแพงเมืองนครชุมเช่นกัน แต่ก็จะอยู่ใกล้ตัวเมืองมากกว่า ครับ ที่ลงสะพานกำแพงเพชรมาที่จะมองเห็นครับเวลาออกจากตัวจังหวัดกำแพงเพชร นี่คือเจดีย์ทรง พุ่มข้าวบิณฑ์นะครับด้านบนยังหลงเหลือร่องรอยให้เราเห็นแว่นฟ้า แว่นฟ้าถ้าเห็นง่ายๆเวลาเราไปเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ไปชมจะเป็นส่วนที่ หยักๆสองชั้นตรงนั้นครับที่มีย่อมุมตรงนั้นนะครับ ที่เป็นบัวลูกฟักครับ พระเจดีย์ทอง มีมุขพระพุทธรูปครับ ยื่น ทั้งสี่ทิศ ครับ เราจะเห็นฐาน ที่ชัดเจนครับ ของ มุขพระพุทธรูปที่ยื่นโดยที่ ส่วนของฐานมุขจะเป็น ฐานปัดที่เป็นบัวคว่ำบัวหงายแล้วมีเส้นลูกแก้วอกไก่ที่อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ เราเดินชมมุมล่างนี้โดยรอบไปด้วยกันนะครับ ส่วนกำแพงเดินผ่านมาตรงนี้ครับคือพื้นที่กำแพงแก้วนะครับ ที่ล้อมรอบส่วนของ องค์เจดีย์แล้วก็วิหาร มีการสันนิษฐานว่าที่พระเจดีย์ทองนี่นะครับ จากประวัติและข้อมูลต่างๆนั้น มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้วยครับ นี่ก็คือฝั่งซุ้ม พระพุทธรูปด้านนี้นะครับจะไม่สมบูรณ์นักเท่ากับอีกฝั่งนะครับ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ จะเป็นเจดีย์ที่ เป็น ศิลปะเฉพาะของแคว้นสุโขทัย เพราะฉะนั้นพื้นที่เมืองต่างๆ หรือพื้นที่ ชุมชนต่างๆที่ แคว้นสุโขทัย ได้ขยาย แผ่อิทธิพลไปเหนือพื้นที่ ก็มักจะมีการสร้าง เจดีย์ ทรงพุ่มเข้าบิน ซึ่งก็มีการสันนิษฐานว่าเป็นยุคสมัย ที่พระมหาธรรมราชา ที่หนึ่งพระยาลิไทย ท่านทรง มาสถาปนา นครชุม ครับให้เป็นเมือง ลูกหลวงเมืองเอกอีกเมืองหนึ่งของสุโขทัย ครับโดยที่เราจะสังเกตเห็น ว่าในพื้นที่ นครชุมมีเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน เริ่มตั้งแต่พระบรมธาตุนครชุมซึ่งเดิมเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน มีเจดีย์กลางทุ่งครับ ที่ เป็นทรงพุ่มเข้าบินเหมือนกันนะครับ ถ้าชมด้านนี้จะเห็นชัดเจนเรื่องของ ฐานบัวลูกแก้วอกไก่แต่ว่าก็ มีส่วนที่พังไปนะครับ บัวลูกแก้วอกไก่จะเป็นบัวที่ บัวคว่ำบัวหงายที่มีหน้ากระดานกว้างแล้วก็มีเส้นลูกไก่สองเส้นอกไก่สองเส้นนะครับ สำหรับ พระเจดีย์ทองนะครับ ก็มีชื่อเรียกหลากหลายมาตามลำดับนะครับ ชื่อเดิมชื่อสามัญที่เรียกกันทั่วไปเดิมก็ชื่อเจดีย์บ้านธาตุนะครับ ต่อมาก็เรียกว่าพระธาตุน้อย เรือนทอง แล้วก็พระธาตุ เจดีย์ทอง ครับจนสุดท้ายก็เหลือคำว่าเจดีย์ทอง คำว่าพระธาตุก็หายไป ครับ นี่คือเรื่องราวที่ นำมาเล่าให้ฟังสำหรับ พระเจดีย์ทอง ถ้ามายืนมุมนี้ที่แสงส่อง ทางทิศตะวันตกนะครับ การเรียงตัวของโบราณสถานก็จะเป็นตะวันออกตะวันตกจะเห็นชัดเจนครับ มี ข้อสรุปให้ท่านนะครับ ผมขึ้นภาพประกอบด้านข้างให้ท่านด้วยนะครับเพื่อให้เห็นภาพคู่ไปก็คือ มีฐานเขียงลดหลั่นกันขึ้นไป ครับฐานเขียง เหมือนจะมี5ชั้นนะครับ 4-5 ชั้นแล้วก็มี ส่วนของ ฐานบัวคว่ำบัวหงายครับแล้วก็ส่วนของเรือนธาตุด้านนี้จะชัดเจน แล้วก็องค์ระฆังทรงดอกบัวตูมส่วนยอดไม่หลงเหลือแล้วนะครับ นี่ครับก็ดูภาพด้านข้างเปรียบเทียบนะครับว่าส่วนประกอบต่างๆเรียกว่าอะไร นะครับเพื่อที่จะได้ เรียนรู้ไปด้วยกัน เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน สำหรับท่านที่อยากจะชมเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน เพิ่มเติมนะครับ ถ้าในพื้นที่ ของกำแพงเพชรก็มีที่สมบูรณ์และใหญ่โตนะครับ อยู่ที่วัดวังพระธาตุครับ ที่นครไตรตรึง ลงทางใต้จากนครชุมลงไปนะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองที่อยู่บนถนน พระร่วงนะครับ เส้นทางในอดีตที่เชื่อมสุโขทัยครับ แล้วก็ที่วัดกะโลไทย แต่วัดกะโลไทยจะอยู่ฝั่งเมืองกำแพงเพชรนะครับ ส่วนในส่วนของใกล้ๆในเมืองนครชุมอีกที่หนึ่งก็คือ ที่วัดเจดีย์กลางทุ่งครับ ก็จะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ที่มีการบูรณะแล้วก็มีความสมบูรณ์ ของส่วนยอด ที่เป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นั่นเองนะครับ ในการ สันนิษฐานเรื่องของอายุ ครับของพระเจดีย์ทอง ก็สันนิษฐานว่าจะไม่เก่าไปเกินกว่าช่วงต้นของพุทธศตวรรษที่ 20 นะครับ หรือว่าช่วง ปีพ.ศ. 1900 คำว่าช่วงต้นก็ 1900 ขึ้นมานะครับ เป็นการเทียบเคียงอายุกับส่วนของ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ในพื้นที่ของสุโขทัยด้วย เช่น วัดอโศการามนะครับที่สุโขทัย ซึ่งปีการสร้างก็อยู่ที่ประมาณช่วงปีพ.ศ. 1940 ถึง 1950 ครับ แล้วก็เจดีย์ที่มีการสถาปนานครชุมเองก็พระบรมธาตุนครชุมก็สถาปนาในปีพ.ศ. 1900 นะครับ เราชมฐานเขียง จากชั้นบนนิดหนึ่งครับ ไม่ได้มีบันไดขึ้นครับ แต่เราก็หาวิธีที่จะได้ชมมุมสูงกันนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่พระเจดีย์ทองนี่นะครับ ที่บ้านโนนม่วง ทางเข้าจะไม่ง่ายเลย ถ้ามาที่เมืองนครชุม จะมีถนนเส้นหนึ่งอยู่ข้างๆ Global House นะครับ ที่อยู่ริมถนน พหลโยธินที่จะขึ้นไปตาก เลี้ยวเข้ามาส่วนนั้นเลยครับ ไม่ไกลเกินกิโลเศษๆแล้วครับ ก็มาถึงแล้วครับ สำหรับ พระเจดีย์ทอง บ้านโนนม่วง ในด้านทิศตะวันตกจะมี ร่องรอยของฐานของเจดีย์ราย อยู่หนึ่งฐาน ครับเมื่อมองย้อนกลับไปยังองค์ เจดีย์ประธานนะครับ พระเจดีย์ทอง จะมองเห็นส่วนของ ฐานของเจดีย์รายอยู่หนึ่งองค์ ที่นี่ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับ ว่ามี เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองนครชุม ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปแล้วก็เชิญชวน แวะท่องเที่ยว แวะชม แวะสักการะ มากล่าวคาถา บูชา พระบรมสารีริกธาตุ ที่มีการสันนิษฐานว่าที่นี่คือ สถานที่อีกที่หนึ่ง ที่มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านใน พระเจดีย์ทอง ครับให้ได้ชมซุ้มพระพุทธรูป ครับที่อยู่มุมสูงๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ ติดตามชมเรื่องราวของโบราณสถาน มรดกโลกที่กำแพงเพชรครับ ทั้งเมืองนครชุมเมืองกำแพงเพชร แล้วก็ได้ติดตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตาม จะได้ชมอย่างต่อเนื่อง เป็นกำลังใจ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้คุ้มครองพี่น้องทุกคน พระบรมสารีริกธาตุ ที่บรรจุภายใน พระเจดีย์ทอง คุ้มครองให้พี่น้อง ประสบแต่ความสุข ความโชคดี ตลอดไปครับ